กราบสวัสดีคุณผู้ชมท่านเราอยู่ช่องไม่มีสาระวิ่งอยู่ไอดีของน้องทีนะครับผมไอดีนี้อัปเดตมาใหม่นะครับอยู่ rank Diamond นะ re-rank มาใหม่วันนี้นะครับผมก็เลิกงานมาดีมาดันไอดี SC กันดีกว่านะครับผมนะผู้ชมวันนี้นะครับเป้าหมายของเราก็คือแต้ม 4,000 นะครับผมไม่รู้จะทำได้หรือเปล่าจาก Diamond สู่แต้ม 4,000 นะครับผมโอ้ยดันหนักนะแต่บอกเลยว่าชิวๆนะครับผมน้องผู้ชมของมีประมาณนี้นะของปืนต่างๆมีประมาณนี้เลยเอ้ยทำไมน้องไปกดปืนนะโอ้มี AK รุ่น2ไม่ใช้อุ้ยทำไมมันเยอะจังวะ26 วันซื้อมาจากไหนเนี่ย ขอประมาณนี้นะครับผมน้องผู้ชมเพชรมี300กว่าเพชรนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยของเยอะว่ะครับผู้ชม ดูดิกอซ่าอุ้ยฟาร์มาลั่น2อ่ะ เฮ้ยของประมาณนี้โอ้โหพาราเฟลลั่น2นี่มันโอ้โหแม่งตึงว่ะของตึงว่ะเฮ้ยคนนี้จะเล่นตึงหรือเปล่าวะ ประมาณนี้นะของประมาณนี้เลยครับคุณผู้ชม ว่าแต่ปืนกลนี่แบบไม่ค่อยมีลั่นสองนะมีประมาณนี้นะครับผมคุณผู้ชม ประมาณนี้ ลูกซองไหมลูกซอง เอ้ยทำไมน้องทำไมไม่เติมซื้อลูกซองอื่นซองไฟมันกินไม่ทันแล้วนะตอนนี้ครับพูดตรงๆนะ มันแรงก็จริงแต่แบบมันกินไม่ทันแล้วอะมันสู้ซองปลาดุกอย่างเงี้ยไม่ได้แล้วอะคุณผู้ชม ของมีประมาณนี้เลยนะครับผมคุณผู้ชม ไปนะประมาณนี้ประมาณนี้ของมีประมาณนี้สไนก็จะมีประมาณนี้แต่ผมเล่นไม่เป็นอ่ะพูดง่ายๆขออภัยนะสไนเล่นไม่เป็นโอ้โหดีเซิร์ตลั่นสองเวอร์เกินว่ะคุณผู้ชมประมาณนี้เลย ยิ่งมีลั่นมันก็ยิ่งอัดหัวได้ง่ายอ่ะคุณผู้ชมผมพูดเลยนะ ประมาณนี้ของประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผม ไอวอลของมันไปดูไฮไลท์กันเลยนะครับผม Diamond 2 Diamond มี2ดาวมาดิมา ไอ้หัวแตกหัวแตก มาดิครับ แดงแป๊ดไปดิ ไป มีตัวดอนล่วงล่วงล่วงอันนั้นน่ะไอ้หัวแตก ไอ้มีตัว ไม่ดาวคุณผู้ชมไม่ดาว ลงหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง ทำก่อนทำก่อนมีตัวหน้าแตกสองแตกสามโอ้ยเวอร์เก็บสามเก็บสามภายใน15 วิ ลงหนึ่ง มีตัวไอ้แดงแปด โอ้ยโดนโดนลงหนึ่งลงหนึ่งลงหนึ่งโอ้โหหัวไม่โดนอัดตัวแม่งเลยล่วงสอง มาดิได้ล่วงล่วง ล่วงล่วงเฮ้ย มาดิหัวแตกไป ครับสวัสดีครับโอ้ยล่วงไปดิ มีตัวมานี่จำหัวไปจำหัวไป ตัว ล่วงหนึ่ง ล่วงหนึ่ง ไม่เลยมีตัวมาข้างล่างต่อข้างล่างต่อ มาดิล่วงสองไป ฮานั่นน่ะล่วงหนึ่งล่ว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 ง มาดิเอาอะไร ไม่ดูตามอัตเรือ ล่วงไปหัวแตก มาดิแดงแปดไป เอ้ยเอ้ยล่วงล่วง ไปหนึ่ง มาดิ ไอ้หัวแตก โอ้โห heroic ง่ายจังวะไปกันต่อคุณผู้ชม โอ้ย ถึงมันจะแต้มมันเปลี่ยนนะ heroic เป็น 3,500 แล้ว แม่งอัปเดตใหม่แต้มต้องดันไกลกว่าเดิม มีตัวเอ้ยหัวแตกเฮ้อเฮ้อเอานั่นนะเอาหัวแตกไปดิ ไอ้หัวแตก เอานะเอาหัวแตกไปเก็บของอะไรวะ +35 หัวแตกหนึ่งโอ้ยเวอร์ไอ้หัวแตกหนึ่ง นี่ ล่วงหัวแตก โอ้โหไม่เห็นผมเลยเหรอ หลังแตกไปนี่ป่ะ มาดิแดงแปะไป ตัวแดงแปะมาดิ บวก36บวก41บวก32บวก45บวก61
Airdrop.
เวอร์ อันนั้นนะโอ้โหแดงแป๊ด เฮ้ยเฮ้ยตอนแม่งวันวันวันเฮ้ยเอ้ยล่วงไปกระตุกจังว่ามือถือ เอามีตัวเอ้ยเข้าหัวโอ้แม่งมันกระโดดอ่ะไม่งั้นเข้าหัวไปทุกเม็ดละล่วงไหม ไอ้นั่นน่ะเอาแดงแดงโอ้โห โอ้ยดีที่มีเข็ม <laughs> สิ้นหวังนะสิสิ้นหวังนะสิ
Dominating.
ล่วงไป ไอตัวมา แดงแดงไป ไปนะไปแล้วโอ้ยโอ้ยโคตรอืด ไป โดนล่วงไป หน้าหน้า ไอ้หัวแต กหัวแตกสับแม่งเลย
Help me. Double kill.
มีตัวเฮ้ยไม่เห็น โอ้ยหัวแตกไป สาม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 ล่วงล่วงล่วง
Quadra kill.
มีตัวเดียวเฮ้ยจำหัวล่วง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  ล่วงไป มาดิ มาดิหัวแตก มาดิ ไอ้มีตัวเอาหัวแตกเอ้ยไม่เห็นล่วงไปล่วงไปติโซเนีย ล่วงล่วง มาดิ โอ้ยหัวแตกแดงแดง แดงแดง มันมีตัวหน้าไอ้โอ้โหแดงแป๊ด โอ้ยมันลอยไปจะอู้อย่างนี้หวานเจี๊ยบคุณผู้ชมหัวแตกไปดิหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ มีตัว แดงโอ้ยหัวแตก โอ้ยมันจะหนีอ่ะคุณผู้ชม ล่วงหมดหมด มีตัวหน้าหัวแตกล่วงไปล่วงไป อันนั้นนะ ไอ้ล่วงล่วงล่วง สวัสดีครับ หนีมาจากไหนฮะหนีมาจากไหน นั่นนะไอ้ล่วงไปล่วงไป หัวแตกนะโอ้โหมันขวานเดือดจังวะ มาดิไอ้แดงแป๊ดเอาเรื่องเอาเรื่อง มีตัวห้าตายที่กดไปโอ้โห แม่งอืดจังวะสวัสดีครับ ล่วงไปล่วงหนึ่งล่วงหนึ่งล่วงหนึ่งสายหน่อยไหมโอ้ยไม่ล็อกตัวล้อมโอ้ย
Triple kill.
อะไรวะ เออแม่งยิงไม่โดนอีก กระสุนหมดว่ะกระสุนหมดถอยถอยกระสุนหมด หมด <laughs> ตัวล่วง ล่วง ข้างหน้ามีข้างหน้ามีข้างหน้ามีโอ้ยยิงไม่โดนโดน โดนล่วงล่วง โอ้ยสวัสดีครับเอามาดิ เอามาดิเฮ้ยเพิ่งกดแท่นล่วงไป แอน <laughs> มีตัว สวัสดีครับ ไม่ยาว เข้านิดเดียวโอ้ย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 สไลด์หน่อยไหมโอ้ยหัวแตกไปดิโอ้ยงงงง มีตัว โอ้โหเหลืองเหลืองแตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่งเหลืองเกิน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 โอ้ยท่านผู้ชมเยอะเยอะ
Quadra kill. Skill on cooldown.
โอ้ย โอ้ย โอ้ยไม่โดนโอ้ยอย่างว่าไม่ยิงไม่โดนเลย สไลด์หน่อยไป โอ้ยโดนระเบิดแตกหนึ่งมาดิ มาดิแตกสองแตกสองแตกสอง มาดิโดนโดนไม่โดนโดนโอ้ยอีกเม็ดเดียวโอ้ยสไลด์หนอนหมดว่ะนี่เก็บสามแบบโอ้ยสไลด์แบบสไลด์ต่อเนื่องแล้วเก็บสามต่อเนื่องไม่ได้
Dominating. I need equipment.
แม่งโอ้โหวงก็บีบอีกวงก็บีบอีกมาดิมาดิ
Unstoppable.
โอ้ยหมด หมดหมดหมด สวัสดีครับล่วงล่วง อ้าวโอ้ตายไปล่วงล่วง อ้าวสวัสดีครับล่วงไปดิหมด
Hit him with senseless shockwave.
สวัสดีครับมา ไอ้ล่วงไปล่วงไป โอ้ยแดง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  โอ้ยโอ้ยยิงไม่โดนโอ้ยแม่ง โอ้ยเยอะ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  เยอะโอ้ยสักคิวนี่โอ้อะไรวะ โอ้จบเลย แต่งอยู่คนเดียว บวก37โอ้ย ไม่ขึ้น 4,000 นิดเดียวแม่งไม่ขึ้นโอ้โหอีกนิดเดียวให้น้องเขาไปดันเองดีกว่ากว่าจะขึ้น 4,000 ก็เรียบร้อยเป็นยังไงกันบ้างกับไอเดียของน้องทีนะก็ดันให้เสร็จเรียบร้อยเจ้าของอย่าลืมเข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะบอกเลยว่าแถมจุกๆนะไอดีนี้จ่ายแต่แบบแถมให้จุกๆอ่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ6,300อัปเดตใหม่นะครับผม 6,300 ถึง 6,500 ดันฟรีนะครับผมบ๊ายบาย